อีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะก็จะเป็นวันสำคัญทางศาสนาแล้วนั่นก็คือวันวิสาขบูชาค่ะซึ่งต้องบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกในวันวิสาขบูชาซึ่งก็จะตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระองค์ทรงพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ค่ะซึ่งมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อจะเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศและพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรค่ะซึ่งก็มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานฤกษ์ในการปลูกมาให้ด้วยนะคะซึ่งก็ตรงกับวันวิสาขบูชาซึ่งก็จะเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีปลูกพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศณสถานที่ที่จังหวัดพิจารณาตามความเหมาะสมซึ่งก็จะได้แก่วัดศาสนสถานสวนสาธารณะแล้วก็สถานที่อื่นๆรวมทั้งพระราชทานวิดิทัศน์ธรรมนาวาวังธรรมะพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อใช้เผยแพร่ในพิธีดังกล่าวด้วยวันนี้จึงอยากจะขอเชิญชวนค่ะพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศทั่วทุกภูมิภาคเข้าร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองโดยพร้อมเพรียงกันซึ่งสถานที่ในการจัดพิธีดังกล่าวของแต่ละจังหวัดนั้นฟ้าใสได้มีการอัพขึ้นไปไว้ให้ในเพจ Facebook สวทสงขลาแล้วนะคะในส่วนของชาวสงขลานะคะก็สามารถไปร่วมงานกันได้ที่วัดนาทวีค่ะคุณผู้ฟัง